วันนี้เรามาดูคุณแม่จับปลานะคะ อ่าแม่จับปลานะคะได้ไหมคะ ไตรจังหวะเหรอ ทำไมไตรจังหวะเหรอ เออไตรไตร ปลาซิวนะคะ อันนั้นเขาขุดสระอยู่ฝั่งนั้น เราก็อยู่ทางของเราฝั่งนี้นะคะ โซรินก็นั่งบนไม้ ไม้มันเป็นแต่ก่อนจะเป็นไม้อย่างนี้แล้วก็เอาขาห้อยไปจะเป็นสระน้ำแต่ว่าเขาสูบน้ำออกเขาขยายสระนะคะ มันจะเรือ นู่แม่ยวนแม่ยวนดูตอกตักเอาอะ มีแต่โพะเลย ตักตักเอานะคะมันเป็นปลาซิว ไตรจังหวานะคะภาษาเขมรเรียกไตรจวาไตรจังหวา สักกวานะ นู่แม่ดูจนหมดนะหนู อันนั้นชองรองหนูจิตูนะ มันกระโดดนะคะ อืมค่ะฝั่งนั้นเขาก็ ขุดสระขยายสระไปฝั่ง ใต้ข้างจึงไม่รู้ทางอะไรหรอก นู่แม่แม่แม่ไตรนู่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  ไตรไตรนั่นน่ะ ไตรกรันนะ นู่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  มาตรอยนู่นู่บอลบิดเชอบิดเชอเห็นเนาะเห็นเนาะเออเราตรอยบอลบอลจงเชอดูเออเห็นไหมเห็นไหมน่ะ เออ นะคะ อันนี้คนสวยก็จะนั่งอยู่ตรงไม้ <laughs> นี่สวยกีตาร์คนสวย ลูติดอยู่ปตอนลูติด ดูปตอนลูติดนู่วิเคกระโดดเลย ดูดูบอลตึกให้วิกระโดดเลย โอ้โห นั่นไปดูต่อนะครับ มีแต่โคลนเลยนะ โคลนแบบเจือมมะ เจือม ใส่แล้วครับคุณหญิง ตักแล้วก็เทใส่ครับ แชร์ ลงมาทำไม ขึ้นไปเลย ก็จะเปียกพ่อหอยเองไง ปลาปลา ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีค่ะ